เอาละครับคลิปนี้ก็จะมาจัดราก โมกหนูลานะครับ ผมก็ จัดไว้บ้างนะครับ ในส่วนของไม้อื่นนะฮะจัดไว้มา1 ปีแล้วนะครับ ผมเตรียมไว้นะครับ เป็นท่อซีเมนต์ ที่จำกัดเขานี่ก็เพราะว่าเขาจะได้ใส่ดินไว้เยอะครับ นะใส่เนื้อดินไว้ตรงนี้เราก็เตรียมดินหน่อย นะใส่ใบกำปู ผสมมะพร้าวสับ ให้ร่วนนะครับ ให้ดินร่วนนั่นเอง นะฮะเราจัดแล้วเราจะถอดออกก็ได้นะครับ ถ้าเรามีท่อซีเมนต์จำกัดนะฮะ เราต้องการทำบล็อกแล้วก็จัด หลังจากนั้นพอมันอยู่ตัวแล้วก็ยกออกได้ แล้วก็แผ่นรองนะครับ นี่สำคัญมาก นะฮะถ้าไม่มีแผ่นรองเนี่ยมันจะ รากจะดันลงในแนวดิ่ง มันก็จะไม่รากจะแผ่ออกรอบนะครับ อันนี้เติมดินได้นะครับ เติมดินได้แล้วแต่ความ เหมาะสมต้องดู นะเตรียมวัสดุก่อนนะครับ นี่เป็นดินปลูก วัสดุปลูกนะครับ ผมก็ มีมะพร้าวสับนะครับเนี่ยมะพร้าวสับ แล้วก็มีแกลบดิบ นะมี ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีใบกำปู นะฮะให้ร่วนนะครับ เพื่อที่จะให้รากเขาได้ รับอากาศถ่ายเทได้สะดวกนะส่วนธาตุอาหารนั้นหลังจากเขาตั้งตัวได้แล้วนะครับ เราจะใส่ปุ๋ย ขี้ไก่ปุ๋ยคอกอะไรกันแล้วแต่ก็ดูแลเหมือนปลูกพืชทั่วไปนะครับ เพราะต้องการให้รากเจริญเติบโต เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็มีดินร่วนนะครับ เอาละครับมาดูตรงนี้ก่อน นะฮะ ผมจะให้ดูตรง ตอนกิ่งไว้แล้วนะครับ ดูว่ารากจะเป็นอย่างไร ตอนกิ่งไว้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ตอนแล้วเราก็ชำไว้ในกระถางในลักษณะนี้นะครับ นะพอชำแล้วก็ให้สังเกตว่าเนี่ย นะฮะดูนะครับ รากเขาทะลุกระถางก้นกระถางแล้วแสดงว่ารากเขาเยอะแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะรากฝอยครับกิ่งตอนนั้น นะพอออกมาถ้ารากเยอะๆนะครับ พวกนี้รากเขาเพิ่มได้นะครับ บางทีเราตอนออกมารากอาจจะไม่รอบนะครับ แล้วก็ มาเพิ่มเติมโดยใช้ ขุยมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นขั้นตอน มาดูนะครับโมกหนูลาตอนนี้ก็หากิ่งตอนมากหายากมากครับเพราะว่า ได้รับความนิยมสูงสุดเลยครับช่วงนี้พีคสุดๆเลย นะครับที่จัดรากไว้นี่ก็ที่ตอนไว้เนี่ยไม่เหลือนะครับ นะฮะเหลือไม่กี่กิ่งที่จะเอาไว้ จัดรากเท่านั้นเองนะเดี๋ยวเราก็มาเขี่ยดูครับ มันเป็นไม้คลาสสิกครับเป็นไม้สั้นครับ นะข้อสั้นนะฮะ โดยธรรมชาติแล้วจะเลี้ยงยังไงก็ข้อสั้นอย่างเงี้ยครับ นะฮะมันก็เลยได้รับความนิยม พอสร้างแล้วก็สวย นะฮะ เดี๋ยวมาดูรากก็โอ้โหเนี่ยดีอยู่ครับดีดีดี นะฮะรากเจริญเติบโตดีครับแบบนี้ ถือว่ารากเยอะมากเลย นะครับอันนี้ชำไว้ เวลาเราตอนนะฮะรากตอนแรกก็อาจจะไม่เยอะนะครับ แต่เขามาโตทีหลังก็มีนะครับบางที มาโตทีหลังก็มี นะครับเพิ่มทีหลังนะฮะเพิ่มเองโดยธรรมชาติของเขานะครับ นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเขี่ยนะครับ เขี่ยออกนะครับรอบๆดู ก็โอเคครับรากเยอะอยู่แบบนี้ นะฮะ เขี่ยข้างล่างก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะในส่วนของ รากเขา นะก็จะไขว้กันครับตอนนี้เรามาหวีเหมือนเราหวีผมมาให้ไปทางเดียวอะฮะ เนี่ยเพื่อที่จะให้ จัดรากให้ไปในทิศทางเดียวเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรประมาณนี้ ผมจัดรากไม้ชนิดอื่นไว้นะโดยเฉพาะเพมหน้านะจัดไว้มาแล้วประมาณ 4-5 เดือนนี่สวยมากเลย แต่เพมหน้านั้นอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับมันเป็นเพลี้ย นะเพลี้ยเยอะมากเลย นะเพลี้ยแป้งนะครับพอเป็นแล้วก็โอ้โหถ้าไม้นั่นทิ้งกิ่งเลย นะครับ จะต้องหาโอ้โห รากเยอะมากเลยครับหาต้นตอไม่เจอเลย จะต้อง สางตั้งแต่ข้างเนี่ยฮะหงายขึ้นอย่างนี้นะครับเนี่ย หงายขึ้นนะฮะเพื่อที่จะสางรากนะครับ ให้เห็นตรงข้อที่เรา ควั่นไว้นะครับ จะมีเดือยอยู่ นะครับ นี่เห็นแล้วฮะเนี่ยเจอแล้วเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยตรงเดือยเขาครับเนี่ยเดือยเขาอยู่ตรงนี้ นะครับ เนี่ย ต้องสางมาเหมือนผมเลยครับเหมือนเราทำผมครับ นะเพื่อที่จัดรากให้เป็นทิศทางเดียวกันนะฮะเขาก็จะชอกช้ำหน่อยนะครับช่วงนี้ นะฮะ อย่างนี้ครับ สวยอยู่ครับสวยอยู่ นะครับ โอ้โห จริงๆแล้วถ้าเราสังเกตถ้ารากทะลุนะฮะในช่วงสักเดือน2เดือนเนี่ย นะถ้าเป็นหน้าฝนนะครับรากก็จะเจริญเติบโตดีแล้วก็สามารถที่จัดรากได้เลย นะครับ ซาลาเปาที่จะใช้ นะครับถ้าเราทำซาลาเปาที่เป็น ลักษณะที่ เป็นปูนนะฮะก็ได้นะครับ นะแต่อันนี้ผมจะจัดแบบ นะฮะใช้ถาดนี้เลย แล้วก็จะหา กะลามะพร้าวมา ก็น่าจะโอเคอยู่ครับ ผมจะให้สังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าเวลาจัดรากนี่มีผลต่ออนาคตนะครับ อย่างถ้าเราใช้กะลามะพร้าวเนี่ยหนุนรากแบบนี้ครับ เวลารากเขาออกมาเขาก็จะออกมาแบบนูนๆนะครับถ้าแยงลงไปประมาณ30-15 องศา แต่ถ้าเป็นซาลาเปาที่แบนๆแบบนี้ครับ รากก็จะแผ่แล้วแต่ท่านชอบนะครับ ท่านชอบแบบรากแผ่แบน หรือรากจะลงแบบกะลามะพร้าวก็เลือกเอา นะครับ จัดครั้งแรกนี้นะครับโอ้โหรากฝั่งนี้ไม่ค่อยมี นะครับต้องดึงมา การจัดนะครับจะต้อง คอยดูแลนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ จัดแล้วทิ้งเลยไม่ได้นะครับ และทีนี้เวลาการดูแลกิ่งตอนผมจะแนะนำอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับก็คือท่านจะต้องไปวางไว้ในที่โล่งแจ้งนิดหนึ่งนะฮะไม้จะได้เจริญเติบโต สมบูรณ์นะฮะได้แดดเต็มที่นะฮะได้น้ำ นะครับอย่างเงี้ยรากโอ้โหเยอะเยอะจัดนะครับเยอะจัด นะฝั่งที่ได้เยอะก็ได้เยอะนะครับ ฝั่งที่ไม่ออกก็ไม่ออกนะครับอย่างนี้ก็มีข้อ ไม่ถูกต้องอยู่ นะครับ อย่างนี้ต้องจัดเลย ตัดแต่งได้นะครับ รากฝั่งนี้เยอะนิดหนึ่ง เอาละครับผมก็จัดรากแล้ว เสร็จแล้วผมชอบรากเป็นแบนครับต้นนี้ เพราะจะเอาด้านสังเกต นะฮะว่ารากตรงไหนสวยก็จะเป็นหน้าไม้นะครับตอนนี้เราก็กำหนด ให้เป็นแบนก่อนซาลาเปาไม่มีรูก็จะใช้ หักเดือยออกนะครับ หักเดือยออก จับตั้งเลยแล้วก็หาไม้ปักเอา นะครับ ดูข้างล่างนะครับดูข้างล่างก่อน ดูรากที่ไขว้กันยังมีอยู่นะฮะ ในลักษณะนี้นะครับเราสามารถที่ตัดแต่งได้นะครับ ตัดแต่งได้นะครับตัวไหนที่ รากไม่สวย ที่มันขวางต้นรากอื่นนะครับ นะเราเริ่มรากใหม่เลยนะฮะ อย่างนี้ครับ ผมจะใช้ซาลาเปาแบนต้องการให้ออกรากเป็นแบน นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วางลง จะให้ทิศทาง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผ่านด้านนี้ก็แล้วกัน ต้องการให้รากฝั่งนี้นะครับออกมากนี้อย่างฝั่งนี้ยังน้อยอยู่ นะครับฝั่งนี้ยังน้อยอยู่ เราต้องคอยมาดูนะฮะจัดแล้วจะคอยมาดูเรื่อยๆนะฮะ หลังจากนั้นผมจะใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวที่มีความชื้นเนี่ยฮะสูงเนี่ยล่อรากเลย นะครับ พวกขุยมะพร้าวเนี่ยเก็บความชื้นได้ดี ใส่พอสมควรนะครับไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ไม่เยอะจนเกินไป โอเค นะหลังจากนั้นก็จะตามด้วย ดินผสมนะฮะที่เราผสมปลูกให้ร่วนไว้นะครับพวกนี้นะครับ นะครับ ส่วนผสมที่เราผสมไว้แล้ว ต้องให้ร่วนนะครับ เดี๋ยวผมปักหลักไว้เลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นปลิวแน่นอน นะครับลมแรงเหลือเกิน ช่องลมพอดี หาไม้ปักไว้นะครับเพราะว่าเราไม่มีเดือย นะครับไม่มีเดือยที่กิ่งตอนนะครับตั้งให้ตรง นะฮะแล้วก็ผูกเชือกไว้ก่อน นะครับ เขาเรียกว่าค้ำยันนะฮะค้ำยันไว้ก่อน นะครับ ค้ำยันไม่ให้โยกครับ ถ้าโยกระบบรากก็ เจริญเติบโตได้ช้าครับเพราะเขาโยกไปโยกมา เหมือนไม้ทั่วไปแหละครับ ให้นิ่งก่อนนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราจะรดน้ำทันที นะครับเดี๋ยวใส่ดินผสมก่อน นะครับ เนี่ยแบบนี้ครับ ดินร่วนใส่ได้ไหมได้ครับดินร่วนเราคอยเติมนะครับเดี๋ยวเขาจะยุบตัว เราคอยมาดู นะครับคอยดูเป็นระยะระยะไปนะครับก็จัดไว้แบบนี้หลังจากนั้นก็รดน้ำเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับในส่วนรายละเอียดเราค่อยเพิ่มเติมอีกทีหลังเนี่ยฮะข้อสำคัญคือ ไม้ยึดไว้นี่ให้แน่นเลยนะครับเวลาเราเดินชนเนี่ยฮะเนี่ยอย่างนี้ครับ โอเคครับเรียบร้อยนะฮะผมก็ได้จัดรากของโมกหนูลานะครับต้นนี้ก็ ต้องใช้เวลาเป็นปี2ปีนะครับกว่าที่จะ แล้วเราแล้วแต่จะเล่นฟอร์มไหนนะครับถ้าฟอร์มเล็กก็ขนาดสักเส้นผ่าศูนย์กลางสัก1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วแล้วแต่ท่านนะครับแล้วก็ยก ผมก็ได้จัดรากนะครับเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยและรุ่นเก่าก็สามารถจัดรากได้ครับถึงแม้ต้นนี้นะฮะเราจะไม่ทัน นะอย่างน้อยเราได้จัดรากเขานะฮะสักปี2ปี นะหลังจากนั้นนะฮะ 4-5 ปีต่อไปก็ต้นสามารถที่ยกขึ้นเขียงได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสร้างงานไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ